สินเจียยู่อี่สินนี้หัวชัยเทศกาลตรุษจีนปีนี้ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อใหญ่และอดีตเจ้าอาวาสณวัดไผ่ล้อมตำบลบางป่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ 25 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ร่วมงาน 9 วัน 9 คืนตลอดงานร่วมทำบุญปิดทองขอพรหลวงพ่อใหญ่และอดีตเจ้าอาวาสที่ศักดิ์สิทธิ์มหรสพครบครันเต็มความบันเทิงชมมหกรรมรำวงย้อนยุคคอนเสิร์ตสตริงดังภาพยนตร์และสวนสนุกชุดใหญ่ 25 มกราคมเปิดงานด้วยรำวงย้อนยุคจากเพชรบุรีสหสวรรค์พร้อมนางรำสาวสวยเต็มเวที
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานเนี้ยไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย
26 มกราคมสนุกสนานกับสตริงดังวงมังคุด
รังสิตมันไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
27 มกราคมในงานประจำปีวัดไผ่ล้อมชมคอนเสิร์ตโอวงฟรู
มองดาวใส ผ่านใจเต็มฟัง คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า
28 มกราคมชมดนตรีวงลูกน้ำคอมโบ
บ้านน้องอยู่ฝั่งละคะนองบ้านพี่อยู่ฝั่งละคะนีอะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันละเห็นกันละทุกทีฮือมาสิ
29 มกราคมร่วมสนุกกับรำวงย้อนยุคขวัญใจภูทรหินกองคอมโบ
สวยก็จริงนะสาวขาวซะจริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่งคลันแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน
30 มกราคมในงานประจำปีวัดไผ่ล้อมสนุกสนานกับวง OMG Oh My God
ยกแก้วขึ้นมานะมานะสาดมานะลงคอหรือไม่พอพอพอกับรักห่วยแต่
31 มกราคมมาแล้วคอนเสิร์ตศิลปินดังแรงไม่หยุดวุฒิป่าโบด
อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ อย่ายิ้มให้กันอย่าทำใน
1 กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตปอนนิพนธ์ปะทะโตเนอร์
ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ
2 กุมภาพันธ์คืนสำคัญวันสุดท้ายสนุกสนานกับคอนเสิร์ตเรนเดียร์จากเพชรบุรี
พุทธบาตาคมบายผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเป้าหมายปอง
อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวสนุกสุขใจได้บุญกุศลมหาศาลต้องเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อใหญ่และอดีตเจ้าอาวาสณวัดไผ่ล้อมตำบลบางป่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ 25 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ร่วมงาน 9 วัน 9 คืนท่านเจ้าอาวาสประธานจัดงานคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ร่วมกันดำเนินงาน
จงตั้งจิต
อธิษฐานเพื่อล้างมารปัทไม ขอเดชะรัตนตรัย ยิ่งรมโพ โลกะ วิทู